Hello ผีเสื้อ <laughs> ทุกคนดูผีเสื้อตัวแน่เกาะอยู่บนต้นมะนาวนะจ๊ะทุกคนดูสิลมพัดไว้ๆเขาก็ยังอยู่ได้นะจ๊ะทุกคนตอนแรกเราก็จะพามาดูต้นส้มจี๊ดนะคะทุกคนของยายนิดมันดกมากดูไปดูมาก็เลยเห็นผีเสื้อที่เกาะบนต้นมะนาวแหละทุกคนก็เลยให้ชมผีเสื้อก่อนตามจริงแล้วอยากให้ดูต้นส้มจี๊ดมันดกมากแต่มันเปรี้ยวจริงๆทุกคนเขาปลูกไว้เพื่อประดับเฉยๆ <laughs> ประดับบารมีเป็นไม้มงคลนะถ้าเอามากินนี่โอ้โหเปรี้ยวตาปิดเลยทีเดียวลืมตาแทบไม่ขึ้นเพราะมันเป็นส้มที่มีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวธรรมดา <laughs> เปรี้ยวอีหลีเลยทุกคนถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็แอบเห็นนะแอบเห็นผีเสื้อที่มาเกาะอยู่บนต้นมะนาวนะจ๊ะทุกคนแต่มันเป็นสีดำเนาะปีกมันมีสีดำลายจุดเป็นสีขาวมันก็เลยไม่โดดเด่นเท่าไหร่ถ้าเป็นสีอื่นมันจะเห็นเด่นชัดกว่านี้แต่เราก็พยายามซูมนะคะทุกคนซูมให้เพื่อนๆดู <laughs> เราจะไม่ไปรบกวนเขานะตอนแรกๆว่าจะขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ดีกว่าเราซูมดูดีกว่าซูมดูแบบใกล้ๆไม่กวนการใช้ชีวิตของเขาดีกว่า เราก็จะซูมดูแบบนี้ทุกคนซูมเข้าไปซูมเข้าไปเห็นไหมห้อยตรงเตงห้อยต้องแต้งอยู่นะ <laughs> เราไม่รบกวนเขานะทุกคน ลมก็พัดเย็นดีสบายนะคะเขาก็ไหวเอ็นไปกับสายลมนะคะพูดนะเราเราเราคือจับแน่นแถวบุนี่กำลังลุ้นอยู่ว่าเราสิตกบอ <laughs> แต่เขาก็คงเป็นเป็นการดำเนินชีวิตของเขาแล้วว่าเขาต้องเกาะอยู่หรือเขาอาจจะมาวางไข่เพื่อกินใบมะนาวต้นนี้ให้เกลี้ยงเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่าน้องหนอนเขาชอบกินใบมะนาวเนาะ <laughs> บางต้นบ่เหลือเลยเด้ทุกคนเหลือแต่ก้านเนาะอาจจะเป็นไปได้นะเนี่ยเออเห็นไหมเขาก็สวยเหมือนในฉบับของเขาเนาะ เฮ้ยเราก็มาดูของแปลกๆนะเนี่ยแปลกตรงไหนรู้ไหมแปลกที่มันเห็นใกล้ๆแบบชัดๆแบบนี้ที่เขาไม่บินหนีไปไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปดูว่าที่เดิมที่เขาเกาะตรงนี้เขาจะวางไข่หรือเปล่านะทุกคนถ้าวางไข่ก็คาดคะเนไว้ล่วงหน้าเลยว่ามันต้องเป็นไข่ที่ไว้รอกินใบมะนาวต้นนี้หมดต้นตาดำๆตัวเขียวๆแน่นอนเลยทุกคนว่าปะ <laughs> อันไพ่ลูกก็บอกสมในเด้อพี่มาบอกสมแน่มันมันตามที่สมคาดคะเนและความน่าจะเป็นไว้หรือเปล่านะคะทุกคนเอ้ยสันนิษฐานไว้หลายเด้นี่ว่าเราคือเก่งนะเนี่ยสวยไม่ธรรมดาสวยแบบเก่งด้วย <laughs> ปลื้มในตัวความเก่งของตัวเองจังเลยอ่ะทุกคน <laughs> ใครไม่ชมเราชมไว้ก่อนเนาะเฮ้ยก็จริงไงก็จริงนะความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้สูงนะที่แบบว่าเขาจะไข่ไว้เป็นตัวหนอนอะไรอย่างงี้เนาะก็ถาเบิงเด้อทุกคนถาเบิงหรือบ้านใครที่มีมะนาวใบมันเกลี้ยงแล้วก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้นะจ๊ะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป <laughs> ใครมีประสบการณ์ล่วงหน้าก่อนก็มาบอกส้มได้นะเพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเห็นพร้อมกันวันนี้แหละทุกคนเด้อจังไหนก็ฝากเด้อทุกคนเด้อแต่ส้มก็จะเป็นนักสืบอยู่ทุกคนเราจะไปดูทุกวันในจุดจุดนี้ว่ามันมีไข่อะไรที่แบบเกาะเกาะใบมะนาวอยู่หรือเปล่า <laughs> ถ้ามันมีเกาะก็แสดงว่ามันมีจริงโอ้ยเราจะเป็นนักสืบกันแล้วก็ดูพัฒนาการของไข่ผีเสื้อนะทุกคนรอเบิงเด้อรอเบิงมือนี่ก็ไว้ซ้ำนี่ก่อนบ๊ายบายจ้า